UgPhone แอปสำหรับปล่อยบอทฟาร์มเกมตลอด 24 ชั่วโมง ให้บริการเช่ามือถือบนคลาวด์เหมาะสำหรับคนที่มีบัญชีเกมหลายบัญชี แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวนั่นเองนะครับ ถ้าคุณใช้ UgPhone เนี่ยคุณจะสามารถฟาร์ม ID ได้แบบยาวๆนั่นเองนะครับ ไม่เปลืองไฟไม่เปลืองเน็ตแล้วก็ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอด้วยนั่นเองนะครับ มีหลายแพ็กเกจให้เราเลือกซื้อนะครับ มีหลายสเปคให้เราเลือกใช้ เพียงใช้โค้ดลด line55 นะครับ ก็จะสามารถลดได้ถึง 20 บาทต่อครั้งนั่นเองนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android iOS และ PC ลิงก์อยู่ใต้ description ใส่ไว้ให้แล้วนะครับทุกคน โอเค แล้วก็ play เลย ถ้าเราพูดดังไปก็จะตายกับ Don't Scream โอเคไป Mission โห mission โคตรเยอะเลยอะห้ามเสียงดัง ใช้เวลา 18 นาทีในการเอาชีวิตรอด 18 นาทีเอาชีวิตรอด แล้วก็โอเคมีรางวัลด้วยเหรอ ไม่ เราไม่เอาอะไรมากครับ แค่เอาชีวิตให้รอดใน 18 นาที แค่นั้นเองนะ ไป เล่นยังไง เฮ้ย มีไฟฉาย ไม่ใช่กด E เก็บแบต ยังเรายังไม่ตกใจยังไม่ตกใจยังได้อยู่ยังได้อยู่ สำรวจ ก่อน
SOS received. We are tracking your location and deploying help right away. Over.
ข้างหลัง มีป่ะ เอาเฮ้ย เกมชิวๆนะ ซ้าย ขวาไม่มีป้าเฮ้ย เป็นคนมีมารยาทปิดประตูให้ด้วย บรรยากาศช่วงนี้ฝนตก ฝนตกแบบ เสียงเกมดังไปไหมทุกคนบอกได้นะหรือเสียงพอดีแล้ว แล้วลงบันไดไหนทีเนี้ย บันไดไหนไป โอ้กดชิปวิ่งได้ โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ไปต่อฮะ เล่นแบบกลัวๆกล้าๆไม่น่าจะมีอะไรช่วงแรกๆนะจ๊ะ17 นาทีแล้ว ทำไมเหมือนไม่มีอะไรเลยอะตะกวนผู้มีชีวิตจริงปะ เอาละ What? What? จิ๊บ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 ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยได้นะ สะดุ้งไปหนึ่งอัตราสะดุ้งไปหนึ่งสเต็ป ไม่มีไม่มีไม่มีไปกันต่อ เพราะ พอเราลงมาข้างล่างพายุไม่ค่อยพัด แบบนี้พอถึงพื้นปั๊บต้องเจอของดีแน่นอน ผมเชื่อว่าอย่างนั้น โอ้เกมนี้ดนตรีมันเร้าใจจังเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้เกมโคตรมืด มืดเกินไป เราต้องไปตรงไหน มีดวงไฟหนึ่งอัน เมื่อกี้มีหมาวิ่งไปตรงนู้น แสดงว่า ฝั่งนู้นมันต้องหนีอะไรมาเราต้องไปกับหมาใช่ไหม มีแสงไฟตรงนั้นแสดงว่าปลอดภัย หรือเปล่า บรรยากาศก็น่ากลัว ตอนนี้เรายังไม่เจออะไรมาก มีตู้กดน้ำหนึ่งอัน เฮ้ยเกมกระตุกแบบนี้โหลดผีแน่นอน เฮ้ย อ๋อ เติมแบตเติมแบต เฮ้ยมันบอกว่าอะไร เราจะไม่หันกลับไปดูข้างหลังเพราะว่า ผมเชื่อว่าถ้าเราหันไปข้างหลังเมื่อไหร่ เราก็จะตายเมื่อนั้น เราจะ พยายามไม่หันไปข้างหลัง เราจะต้องใจดีสู้เสือด้วยการเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ ไม่ ทางนี้มีเสียงแล้วก็ไปอีกทางหนึ่ง เฮ้ย ตรงนู้นมีแสงสว่าง ใช่ใช่มันต้องเดินตลอดทุกคนฮะเราพูด มีคนมากระซิบนิดนึงมีคนมาร้องไห้ให้ฟัง เฮ้ยเราเดินมาทางเดิมนี่หว่าใช่ไหม ใครไออยู่ทางขวาไม่รู้เราไป มีคนไอทางขวาเราเบี่ยงซ้ายเราเบี่ยงซ้าย ฮะ ฮะ ทำไมตายวะ ทำไมโดนฆ่า แสดงว่าเราต้องหนีด้วยใช่ไหม เอาแพ้ไปเลยหนึ่งเกมติดโอ้ยหัวใจจะวาย อะไรอะ <laughs> งง งง แสดงว่าเราต้องหนีด้วยใช่ไหมนอกจากเราจะ ต้องเงียบแล้วเนี่ย เราต้องหนีด้วยใช่ไหม เอ้าแล้วทำไมคราวนี้ไม่อยู่ข้างล่างวะ What เอาไม่เหมือนเดิมเหรอเอาตายแล้วทีนี้ เฮ้ยแต่รอบนี้สว่างสว่างชิวๆเฮ้ยมันเริ่มใหม่แล้วมันไม่เหมือนเดิมทุกคน มันเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> มันเริ่มใหม่แล้วมันไม่เหมือนเดิมอะ ทำไมถึงไม่เหมือนเดิม ต้องพยายามหนีใช่ไหม ถ้ามีเสียงหัวเราะเสียงไอต้องเดินหนี ทำไมดูชิวจัง นี่เกมผีจริงไหมเนี่ย เมื่อกี้ก็เพิ่งมาตัวหนึ่งมาแบบ งงๆ มันเป็นกลางวันนะทุกคน กลางวันมันก็ดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่ใช่ไหม มีเสียงนกเสียงกา จะสปอยได้ไงว่าไม่มีรูปแบบตายตัวเออใช่ คือเมื่อกี้เราเกิดบนข้างบนอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนหอคอย ตอนนี้เราเกิดที่ใหม่ อ๋อสัญญาณนี่คือเริ่มเกมโอเค เข้าใจแล้ว พอเราเดินมาพักหนึ่งเสียงนี้เกิดขึ้นแสดงว่าเราเริ่มเกมแล้ว ถึงจะมีเริ่มการสปอย ดีอีกแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวค่อยไปรับที่หลังอยู่เกมผีนิดนึง ต้องพยายามเดินใช่ไหม เราต้องพยายามเดิน อันนั้นไฟน่าจะเป็นตู้กด โอ้มีบ้านหนึ่งหลัง เข้าบ้านหนึ่งหลังก่อน ให้ไฟดับคืออะไรกัน บ้านนี้มีรัก หรือมีอะไร อุ้ยขนลุก เอาแล้วทางตันทีนี้ ออกยังไงอะทีนี้ ตายแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยอะไรอะ ต้องไปทางนู้นแน่เลย มีแสงไฟกระพริบ แสงไฟ อุ้ย เฮ้ย ใครจะจับขาเมื่อกี้ไม่มี โอ้ดนตรีมันเร้าเหลือเกิน มีบ้านหนึ่งหลัง อ๋อ Running ทำไมให้วิ่งทำไม ให้วิ่งทำไม ฉันไม่เข้าใจให้ฉันวิ่งทำไมให้ฉันรันทำไม อ๋อมีป้ายบอกให้ไปทางนู้น ต้องเชื่อป้ายใช่ไหม ป้ายบอกให้ไปตรงนู้นไปได้โอเคไม่เป็นไรชิวๆ คนดูไม่มีคอมเมนต์เลยอ่ะคนดู เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ หนีก่อนหนีก่อนตัวอะไรไม่รู้หนีก่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีตัวตามมาตามหลังมีคนตามหลังมา มีคนวิ่งตามหลังมา มันมาแล้ว ฉันต้องหนีมันยังไง ไอตัวนี้อีกแล้ว ต้องหนีมันยังไงก่อน เห็นแล้วว่ามันยืนอยู่เมื่อกี้มันยืนอยู่ในพุ่มใช่ไหมมันยืนอยู่ในพุ่มเราเห็นแล้วเพราะผมก็เบี่ยงซ้ายมา แต่มันก็ ไม่พ้นมันต้องทำยังไง